นาเฮือนนองซ้อนบดทั้งขี้เนียือว่าขยะกพี่น้องเลยน้อไล่มาเก็บทุกมือไล่มาขู่มืนอนองซ้อนว่ะ <c oughs> จนหมดทนเก็บแล้วพี่น้องเลยเนาะผูกเก็บซุกมือเวลาฝนตกมันก็ไล่มาเทั้งอีกเนาะไล่มาทั้งบา้านซะแล้วกายเด้เอขให้สู้ๆนะสู้ๆเด้อ ขอให้ปลอดภัยมาสุกคนเนาะขอให้ปลอดภัยมาสุกคนขอให้อยู่ดีมีแหงมาสุกคนขอให้มีความสุขตลอดไปขอให้เป็นแรงกักไว้กับย่านกันย่านมาเพื่อนตีเนาะย่านลูกฟุตบอเพื่อนเนาะเออเพื่อนลำนั้นหรือว่ามาต่อเพื่อนน้องสอนหรือบโถามจากความรู้สึกจากไอ้น้องอ้อนอีกทีหนึ่งเนาะจากความ เต้นใจพี่น้องเหรอเนาะนอนเพื่อนเอาเผือาเขาปดแล้วนะเผื่อพาเขาเขาปดแล้วเพื่อพาเขาอ่านก็เมจมาทามเรื่องนีพอดีเลยโดยเผื่าตอนจะเงื่อนพี่น้องจะเอาได้โดยปดตะดนละแซนเขาเซียเอาเซียมได้เดนซแนเอาให้เขาปดนะามดวาอยังบอกลูกหนาอ เบิดตอนเขาปวดสุพานงลูกเขาให้ให้บงนั้งเคยบงเขาเขาวาอดเอาลูกเอ้ยเขาอยู่รนเดียวจากสิหายัเป็นผู้หยิงมีจะหานามัย โชวพี่นองเลยเนาะอ่านตกยางหุ่นแห้งพี่นางเลยเห็ดห้ยพ้นทางขาดเบิดทางข้นเฮือนหนองแช่หรือว่าบานแล้วพี่นางเลยเนาะสถานที่หนาเฮือนหนาซ่านของหนองสอนเนาะเห็ดห้ฝนตกอ่าน้ำไหลเทมาเขาเฮือนหนาเฮือนน้องสอนเบิดทั้งขืงงรือว่าขยะพี่นางเลยเนาะไหลมาเก็บทุกมือ ไล่มาคู่มือน,อน้องซ้อนวะอ่าจนบมทนเก็บแหละพี่น้องเงยเนาะผู้เก็บขุ่มือเวลาฝนตกมันก็ไล่มาทังอีกเนาะไล่มาทังบ้านจะแล้วผู้ทังๆของไล่มามาถึอหนะ้าบ้านน้องซ้อนหลก็มาต้นอยู่นี่พี่น้องเอี้เนาะเก็บโบวันบบใบพี่น้องเยอองยน,น้องคนแก่ได้เอาตอนนี้บุญแกมาล่อถ่าทางสร้างไฟพี่น้องเงย ที่มาจะเดินไฟภายในเฮือนเฮือนน้องสอนแต่ว่าสร้างยังโมมาอยู่ติดฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกอ่าเพราะว่าสร้างเพิ่งกับกี่รถจักราะขี่รถมอเตอร์ไซค์โอ้แม่รถใหญ่พี่น้องเอ้ยหาสร้างมันกับอยู่ไกลประมาณสิบหรือสากิโลบอลเพิ่นสิมาเฮือนน้องสอนเนี่ยระยะทางเนาะสากิโลเลยเห็ุว่าอ่ามาบ่ได้ติดฝนพี่น้องเอ้ยหารอถ่ายเบิ่งฝนเศร้ากนส่วนแรงบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เราหลุนกันอีกมืออื่นเนาะถ้าว่ามืออื่นฝนตกแบบนี้นี่สร้างไฟกับทำงานบ่ไรพี่น้องเห็ดเบียกบ่ได้เพราระว่าการไฟฟ้าหาเสเห็ดไฟเนี่ยต้องหมยถึงน้ำถึงในนอะพี่น้องเลยถ้าว่าฝนตกอีกมืออื่นนี่สร้างกับมาเห็ดเดินไฟบ่ได้อีกเนาะอ่าต้องรอถากอีกพี่น้องเลยเนาะเอาเอาลอถาก กันไปก่อนพี่น้องเลยช่วงนี้กะยากเนาะมันเป็นหนาฝนเป็นยังกะยากทางบุญสละวันเองกะน,นอนเกยนั่งพี่น้องเลยเนาะนั่งชงมบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องยอยู่ใต้คุณเรือนหนองสอนพี่น้องเลยเนาะเอาฟันอื่นพี่น้องเลยเพอากาศทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันวัดสุภูสุขพรนพี่น้องเลย เป็นอย่างไรดิเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะฝนตกลินน่ะนี่ทแถวแถวเขตชายแดนอ่ากัมพูชาเนาะชายแดนทางเขมรพี่น้องเลยเป็นอย่างไรดิเนาะสู่ๆเด้อเนาะทางทหารไทยเนาะบดสุขุมสุขคนที่ถึงการสูญเสียอ่าการพระทะทรงครามในครั้งนี้พี่น้องเลยก็ขอให้ขอให้มีอันเป็นไปนะท้อง,งกลับท้องควายพี่น้องเลยเนะาะขอให้ทาง พี่น้องเข้าทาไทยสู้ๆเนาะทางเขากับบุรียังพี่น้องมีแต่หายทรงกำลังแรงใจเนาะขออวยพรนะครับขอให้พี่น้องเข้าทางไทยให้คนมีแต่ความปลอดภัยพี่น้องเลยเนาะขอให้คุณพาคุณเจ้าคุ้มครองทางคนไทยวัตสุโขสุพรรณเลยนอนอยู่ชายแดนกัมพูชาพี่น้องที่ระเบิดในกันตอนนี้เนาะทางน้องซ้อนนี่ได้ยินข่าวอยู่บ่น้องซ้อน เด้ยินยุคสบายดีเจ้าสบายดีน้องสอนเนาะดีจะเบิ่งเทนคลิปอยู่ปะเอ็นไทยกับกัมพูชาไทยกับกัมพูชาเรือว่าทั้งเขมรเนาะคนไในประเทศคนพิการอ่าจะได้ทั้งน้องสอนกับทรงกำลังใจให้กับคนไทยมาเนาะเด้อสมบูรณ์กายเด้อเขาสู้ๆเนาะสู้ๆเด้อ ขอให้ปลอดภัยมดทุกคนเนาะโดยขอให้ปลอดภัยมดทุกคนขอให้อยู่ดีมีแห้งมดทุกคนขอให้มีความสุขตลอดไปโดยขอให้เป็นแรงกากไว้จะย่านกันย่านมาอันเดือนตเนย่านลูกพืนมอเดือนเนาะเอออือนี่น้องเลยเนาะขออวยพรไว้ใส่ให้คุณพาคุณเจ้าคุ้มครองเนาะโดยทางทหารไทยโดยด้วยว่าพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่อยู่ใกล้เขตจุดเกิดเหตุเนาะโดย โอ้พี่น้องเลยเนาะย่านเด้พี่น้องเลยระบงระเบิดมาเนี่ยโอ้โหตายเนาะ้อ้ฟังหนาบริญญาลังเนาะคนตกเนาะอาจารย์มาจังมอโอลมกันเติมพี่น้องไอ้เรื่องไฟเนาะที่เขาเพื่อนน้องสอนอาจารย์ฮ่าโอลมกันอีกทีหนึ่งเนาะให้คนยุบเศร้าก่อนพี่น้องเลยตอนนี้จะแห้งรีพจนก็ได้ยพี่นี่มาเต็มเลยเนาะไลมาตลอดโอ้ยเวลาคนตกนี่ มันยอะนั่แล้วอ่าไล่มาตลอดเนาะโมยุ้งก้อนเลยเยอเต็มเลยโอ้โหดแล้วปลาลุงเนี่ทุกคน,นเบิ่งเอ็นหมดเต็มหมดเลย,ยเต็มเงือกอะเก็บได้อีกเก็บ,มบนนหออมู่บ้านนี่เนาะเออหมู่บ้านนี่เก็บแล้วมูอนิคเอาอีกขนดอกก็เอาอีกเ <c oughs> บิ่งทางก็ยังเหลือแคบเรงหนึ่งเอ็เปนปลากระเท้าเออ xong mình là nó lôi còn lại nó mãi nó lôi thang bọt là kìa ngủ tàn nó lôi thang lưng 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 rồi lưng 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 เดี๋ยวะไรไฮต้องสวดเนาะเาต๊กเนาะเวลาสร้างคนประเทศอย่างใพปเทเขาบเบิดนี่ทมบอลเนี่ยมันสูงๆเนาะมันสูงแหละมันมันไหลลงไปพุ่นเนาะไอเดินซื่อก่อนอืมดน้ำามันลองอ่ามันก็ลงนั่งดูอเคดนแมนแล้วเอาดินนี้จ่าไปแล้วก็โอดเนอ่า เกานมันคุ้มอยู่นี่เป็นน้องอยู่นี่เลยเจ้เทศมันพืน้นเพื่อเพื่อเจ้าเทศอ่ตาต้ทุนมันกับสีซุ้งคนอีกเยาะพือนอ้นที่ขึ้นอยู่พี่น้องเลยอันนี้จะคอยปรับแปลงไปพีน่น้องตามสภาพมันเขาเห็นอนะไรเขาแก่ไปบ้นนั้นเอาเบิ้งและสยะนั่นอ่ <c oughs> าสยะเริ่มมาแล้ว <c oughs> เริ่มมาแล้วอูอ้อยพี่น้องเลยอันตรายทางคนทางใจนะอ่า แคบเขาแคบเขาเพราะว่าดินทรายพังมาเนี่ยสิบเห็นทางดำละพี่น้องเลยทางนี่กว้างไว้ลึกเน่ยแคบอ่าใช่นั่าละเอาพี่น้องเลยบะนีวุ่นจะถามแน่เนาะพอดีทางอ่าพระอาจารย์หรือว่าทางหลวงปู่มันอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าจะเดินไฟเงินขงเขาจะเดินไฟของเงินเจ้านะ่ะม<ด>ันฝากโทรหาบุญว่า แต่ว่าเดินไฟขเขาเพื่อนซ่านยังเจ้าเรียบร้อยไปแล้วทางผาจามพนว่าอยากจะให้สร้างคนต่อไฟขอเขาเพื่อนน้องอ่อนพลนน้นององ่นอนออน้องซ้อนคิดว่าได้ไหมก็ได้เนาะเดิได้อ่าแล้วก็ทางบุญกับศิลปธามทางน้องอ่อนอีกเท่นหนึ่งพี่น้องเลยเนาะว่าทางน้องอ่อนพนได้ต่อกับเพื่อนพี่น้องทั้งนั้นนะแนวใด้เนาะงานพลดีอ่าพดูาพดจากเพื่อนลังนั่นหรือว่ามาตอ่อ เพื่อนน้องสอนหรือบอธามจากความรู้สึกจากไอ,อ้น,น้องอ้อนอีกทีหนึ่งนเนาะจากความเ,เต็มใจพี่น้องเลยเนาะของน้อ,นนองอ้อนเพื่อนเดี๋ยวบนสีไปทามท่าน้องอ้อนเติมแต่ว่าเพื่อนโอเคจากการแฉ่ช่างคนมาเดินสายไฟเจ้าแหละแฉ่เพื่นพว่วงต่อยผมเลยเบาดรเด็กผู้ชมมีเสาแล้วบาดนะเนาะเสาไม้สังเภาอยังมีบ่ไม่หายมีบ่เออเสานี่ก็ได้เนาะมีเสาไม้มากจากเพื่อนกลางเก่าเจ้าเนาะเวลาเพื่นเดินไฟแล้วก็ตอก ตะปูใสเ่เป็นงามเป็นงามเกินแล้วเอาสายไฟยางไวไ้เนอ้อเ mm. ้นเดียวนึงเป็นงามเลยเนาะประมาณสองลักอะไรแล้วเนาะพุดเสบอร์นี่ต่างๆเพื่อนเบาท้องไม้แป้งก็ได้อยู่เนาะ mm. แต่ว่าจะไปทานทางน้องออนคนก่อนเราบปิดเสีาางยงไวจังใดเนาะถ้าเพป็นโอเคก็จิต่อให้เลยถ้าเพป็นยังว่าทีใส่อย,ยู่นี่ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็จะเปิดต mm. ่อน้ออืออือเอาโอเคเดี๋ยวไปทานน้องออนกันแด้วเสร็จเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเลย อกินเองเลยเนาะฟน้กายยุดแห้งละไม่แต่เลือปลอยๆลงมากินเองเลยอ่าจ้าเอ้ากินเองเลยตัดภาพมาทาง้อนน้องออนแล้วนุกินเอาเงยน้องทางน้องวันใหม่เนาะเมย์น้องวันใหม่กินเองเลยน้องเขามาเยี่ยมยามทามข่าวทางน้องออนอีกหนึ่งเนาะล้วกาสิมาทามเรื่องไฟกินเองเลยเนาะอ่าวาน้องออนเพิ่นได้ต่อไฟเพื่อน อาญ,ญาที่พี่น้องทั้งนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ทางอาวุธว่าเขาไฟเฮือนนองซ้อนนองออนผนติดต่อไฟจากเฮือนนองซ้อนนะหรือบอ่อ,บอ,ห,รอ,บอ,อหรือว่าจังใดเขาก็จะมาถามความแน่ใจหรือว่าความโฮซึกของานองอ่อนผลเนาะสีเป็นจนะังใดแต่บางส่วนทางนองซ้อนว่าโอเคหทงางร้านเนาะไปใส่ไฟเฮืนนะอนนองซ้อนเสียท่าได้ก็บคอยว่ากันไปดีหน่อยเนาะ ไปไปหาไปชมไปยำยำตามข่าวน้อนกันก่อนบอด้มาหาน,อน้อนกันตะดนแล้วโอ้ยเปียกเปื้อนบถไปนอนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้บอด้เปื้องน้าประปาได้ส่วงนีิเนาะวันทองเห็นยังวันทองเ,อเล่นฟื้นเล่นไฟได้ลมควบไฟได้ฮะเอาวันใหม่ตื่นละบายที่น้อนยิ้เสียงตื่นห,หนุนเนาะเราบินเสียงดังโผกยักเนาะอ้าว พี่คน้องอนก็อาสาบาดีน้องอ่อนบารีอ่อนคยากติดไม่ได้ที่ยังได้ยูดีไม่แห้งอยู่ป่ะโดยลูกเขาเจ็บคอลูกเจ็บคอโดยเขาซื้อยาแล้วยาห้าสิบพันซื้อมาแล้วโดยคนไทยเจ็บคอป่ะไทยเป็นหนามป่ะ นี่เจ็บคอนี่ไอเจ็บคอไมาเจ็บพ่องเจ็บคอแม่แล้ะว่าช่วงนี้เป็นอากาศย่างฝนเพราะว่าเด็กหน่อยคุณยายกับคุณกันกินอย่างไรเนาะเป็นวัดเป็นไอแต่มีแต่เบิ่งตุ่มผาบรรลาเอาเนาะที่ในอยู่ดีไม่แห้งทั้งแม่เนาะแต่ลูกโอยอยู่ดีไม่แห้งแต่ทั้งในบป็นอะไรเด็กเอ้ยไปห้ากระปูก หากระปูวอรุยูนะลูกจังหวน,น,นัดนเนท์นองคอนนะพี่น้องเอ้ไปตลอดเลยอ๋อบ่ให้ไปฝนตกลูกเหาจะไปบ่มีย่านติไปลงน้ำลงในไปหาอยู่ใส่ไปหาอยู่น้ำท่วยอ,อ๋อหน้ามร้าดีหวยเลยเคยไปบ่ปไปไล่เขาไป เฮาเพผาเฮาปดแล้วฮะเพผาเฮาเฮาปดแล้วเพผาเอออ่ายกำลังจิมาทามเรื่องนี่พอดีเลยโดยเพผาตอนจะเงื่อนพี่น้องจะเาได้โดยปดตลอดเลยทามแซนเซียร์เซียร์ไได้เดินหนึ่งทางเลยเอาให้เขาปดเน่ยสมบูรณ์แบายังบ่ลูกเฮาปดตอนเฮาปดเผาเาเนึ่ยลูกเฮาให้ hai yak bông nắng kui bông họ hoa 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 mai khai của mình. Ừ. Nó mai bông hoa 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 khâu hoa hoa họ hai โดลูกเคยบังพ e mm ่อ hmm. ท oh. so oh. ่านดูเขาเคยบังเสียเสียเดือนหนึ่งอะไรจากเสียข้าวไรเดือนหนึ่งสามแสนเขาเขาให้เขาปลดเลยเขาเสียบ่ได้เดือนหนึ่งสามแสนแพงแพงกูเพื่อนบาบุญเหมือนกันเพื่อนบาบุญไม่แต่แสนแสนเก้าสิบเจ็ดพันอ่าเดือนที่พันหน้าแม่น้องนี่ไปเสียอยู่ตลาด โบ้เปิดเองเลยนอกจากว่าเสียแสนกว่าเจ็ดพันแต่ว่าเพือนเจ้าอันนี้ห้านันแล้วว่าสามแสนโอ้เขายังว่าหกแสนโบเดียนอีงเราเดือนนึ่สามแสนเดือนเราเสียเลยแต่ว่าเพื่อนเราเสียสามแสนเอาคือห้าแสนเถิงเขาเขาให้เขาคอแต่หนี้เขาคอเขาให้แต่เขาให้แสนหนึงเขาคอแต่หนี้สองแสนเขาเบา เราไมีเงินเาายาเลยเหายหาปดเลยเหายซองลังเสียละเสียขาน,ามนา้มแนะเสียขาไฟแน่พอดียวเหาหาเงนาินจัเหาเสียหายย่งนี้โอ้เสียขาไฟเดือนหนึ่งสามแสนบาไวแล้วเดือนละหาร้อยบาทกินเลยต้องมาซ้ำเพื่อนคนใส่ไฟลายเลยแนะ่มาเพื่อนมาบุญเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมทั้งตู้เย็นซองเถื่อง ที่มีแต่แสนก็เหยียดเลยประมาณช่องแสนหนึ่งเหยีเนาะก็เริ่มปดบ้างเนาะเดินเจ้าขอพดอันแรกบุญเราบปฏิบายนางบ่เดินเอากระบ่เป็นยังเนาะเดิเดี๋ยวมาเมี้มบุญกับชิมาแจ้งทางรองอ่อนเด้อว่าทางบะบุญมีทางผ่าจานผ่านอยู่าทางฝั่งไทยเพคนสิเข,ข่าไฟเงื่อนน้องสอนเงื่อนพ่อเจา้าเด้อของครัวเจ้าน่ะ จะเอิ่นปูแล้วเนาะอ่าเพื่นปูเจ้าอะแรจักรบานี่ทั้งพาจานมาเลยบอกว่าอยากจะต่อไฟเงินทองซ้อนมาแล้วหล่ะจ้ะใส่ช่างคนมาเดินไฟแถาเงินเจ้าเลยเดิจ้ะเดิอ่าตัวบุญทามทองซ้อนแล้วเมื่อกี้โดยได้ตัวร้านเราเองเนาะลูกเจ้าก็ได้ง่อยกันนะ ก็คือซูแพ้งหนา่อขึอนน้องซ้อนแล้วบหมดมีอย่างมีแต่ยังรากมีแต่พัดลมจะเปิดไฟวัฒนะเฮือนเฮาแต่ว่ามีย่างมีแต่เพื่อพัดลูกเฮาเคยบังบัดลูกเฮาตอนเฮาปดหนังลูกเฮาว่าแม่เฮาอยากบังนั่งเคยบังเฮาบ่บังเห็นยังเฮาบ่มีเงินเสียเฮาปด ลูกเฮาผู้เอื้อยนึงแม่เอ้ยบ่าวใส่เฮาแม่เอ้ยบ่มีเงินก็อย่าแม่ให้ปดให้ให้แม่เฮาปดเลยบ่มีบ่มีอือลูกเฮาอยากเบิ่งก็อดเอาลูกเฮาเอื้อยใหญ่แล้ววันทองนี่ให้อือมื้อให้เพ่ได้เบิ่งเนาะเอเฮาก็ให้นําลูกอือาต้นลูกเฮาเคยเบิ่งนัต้น ว่าไม่นออี่กะสร้างว่าจะมาเดินไฟแต่ว่ายัางติดฝนอยู่เราวันศุกร์มาเมื่อนี้แหละแต่ว่ายัางโบเห็นมายันติดฝนอยู่ฝนตกแหง้งนี่แจะว่าสางกอนหน้าจะเสียสางสางเดินไฟมาผีเลยพอสายไฟบุญกระสือมาบมดแล้วเน,นเนาะเกสิบเมตรเป็นเอาไงเนาะหลังจากแลน เดินไฟในตัวเพือนน้องซอนสิเหลือยาวสําใดเนาะวันบ่ยาวก็เด้สิไปซื้อมาเติมสายไฟเพือนเจ้ายังบ่ยังยาวบ่ดไปเบิ่งบ่ค่ะเาสิงบ่ยังยังบ่ยาวยังบ่งพุนเนาะด้จะปลดมาตเือนลบ่ด้สิมสิอเือนบ่ต้องมเนาะด้บ่มีหยังผู้ต่อปลแได้ว่าห้อง้อน อันยามมาถึงก็เอວสัวเดียวเลยไม่ต้องหลายต่อวันเฮาเสียเงินเฮาเสียเງินเสียเงินค่าภายนั่นเຮาเว้าเฮาขอขอตอนມືมื้อเขาเฮาเว้าบ่ไดล้ปดเลยยังต่เสียขึ้นีดยวนี้เลยเฮาใก็ปดเลยຮฮาใ70,000ົฮาดเลย เฮาคิดในใจเฮาเฮาให้พูดเดียวเราดูเงินดูเงินก็ให้พเดียวเราลูกบัดลูกเฮาเคยแจ้งแล้วลูกเราเด็กน้อยก็ให้เคยแจงบัดกลางคืนมืดลูกเราให้ก็ยู่แจ้งเนาะ เมื่อกี้ประบุญกับยืมรถจะให้น้องซ้อนไปยืมอยู่เมื่อกี้ยืมบนน้องอ้อนไปขับประบุญมาเมื่อกี้รถค่ารถตามกันอยู่บ้านอดอนคุณน้องก็เลยใหย้น้องซ้อนไปขับมาแล้วเมื่อกี้วนเติมน้ำมันให้เด้อเติมให้เต็มทางเลยใช่ <laughs> ไปใไส่ใไไส่กับเอาให้ยืมใช้ดอกบุญยืมเนี่ยน้ำมันเต็มทางตลอดโดยชใช้เลยล่ะอ่า บ right <So S 1> ัดตอนเข่าไฟน่ะจะเอาไฟลงเงินเรานะเอาเข่าทำกันบ่เง er so like ินพอพูดห้าอับปูจะเอาเข่าเด้อานเถิงเนาะเงินพอพูดห้าแปดแปดแสนอ๋อเขาพูดจะแปดแสนละแปดแสนเพราะว่าเขาเอาไฟเขาตะกี้น่ะมันมันมันถือเนาะเพินเพินพอพูดห้าไ่ได้ใช้ให้ให้ลูกไผ่ใส่นักแพงลูกไผ่เลยยันลานลำบาก แต่เฮานี้บ่ามีเงินจกากสิหยางเนาเซียบรได้แพงคดเพราะว่าเป็นหยันก็นคือคูละแปดแสนเพราะว่าข่าวไฟตะกี้นะมันแต่โดนในแต่สมัยร่า,ายสิบปีขึ้นหลังพี่น้องเลเนาะข่าไฟวเวลาไฟกับเฮื่อนมันก็สีราคาถือแต่ปัจจุบันนี่ที่น้องหัว,หวยังก็แพงเบิดเนาะก็อ,อยู่หาราไฟกับเฮือนเอา้ามาซื้อขนอมมาฝากอ่ะ ปันพ้อใจฮะอ๋อใจายเอวายเอื้ยกินเด้อเจ้าอยากกินลาเด้อเป็นวัดเด้อเอาไวายเอื้ยค้อนเด้อเอื้ยค้อนแล้วก็น้องค้อนอะไรเงี้ยก็น้องค้อนไปหาหากระปูโอ้ยน้องค้อนไปเฮือนระยอะมันสมุนโอ้มีแต่น้องค้อนไปเนาะไปเล่นแา่คนเนี่ยเอยโกกคนกินน้องเนาะเมื่อวานนี้เราไปหาเห็ด เออทีถามเนี่ยค่าน้ำพาเพิ่นมาเก็บบ่เขาเก็บแล้วเฮาบ่ได้อยู่เฮือนเราไม่เจอเฮาค่าจ่ายเพิ่นบ่โดยเฮาไปตลอดเฮาไปเสียหน้าไปเอาเลยบ่ฮู้ซ้ำคาค่าน้ําเท่าไรเนาะโดยจะเฮาบ่ฮู้เพิ่นบ่ได้ฝากบินไว้ภาษาเขาบ่ได้ฝากแล้วเพิราบุฮู้นะเฮาใส่มานี่สิเสียเหลาน้ําทไรเนาะเพิ่นน้องเฮาเขาเก็บแล้วเพิ่นน้องพัวเฮาเขาเก็บแล้วค่าน้ํา บไิทำรองสอนเนาะอะไรด้เนาะเอาไปทำแต่เฮือนเอาเข้ามาเก็บแล้วแต่เข้าเข้าได้เจอะเข้าเลยเอาไปแต่อดเอาไปอยู่เฮือนหาหน่าไม้ไปค่ายเข้าบางเทือเข้าซื้อมดเขาได้ห้าสิบปันกันให้เข้าเอาลูกเข้ายี่นี่ทัลูกเขาเอาเองชายแน่ลูกใหญ่ไหนลูกน้อย บอกว่ปะปะได้จะเฮาว่าเฮาเอาว่าสจะเอาจะปลดเลยเด้อเฮาบ่มีเงินเสีย <ừ. S 1> เสียเสียจงการแค้แน่เสียผู้เดียวเฮาจะเสิหายัางอยู่ผู้เดียวเฮา <ừ. S 1> <บ>า,บาแบบนี้เขาปลดเลยเดยี๋ยวเป็น<ด>ยังเนาะบ่กะเดี๋ยว<ด>ใส่เงินนองเงินอูครูใจหมแหละเนาะเดี๋ยววุ้นเสียทางไฟมันมาเดินไฟแหละเนาะอ่า กะอยากให้ท่านอ่อนขอบุญคุณทางเพิ่นเป็นพระเด้อเพิ่นเป็นพระอยู่ในวัดพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ไพ่บุญเด้ออาจารย์ไพ่บุญพระอาจารย์ไพ่บุญขอบคุณขอบบุญอาจารย์ไพ่บุญเด้อที่ใส่พิพาให้น้องผัวเฮาวซัมไซให้เฮาและ ขอบใจไล่ๆให้ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บยาได้ความใคร่ยามีขอให้ปรสนาสินใดขอให้ได้สินนั่นขอให้ครอบครัวใจต้องพระอาจารย์พระอาจารย์ให้สุขให้มีความสุขสุขกายสบายใจขอให้ให้ลำให้รวยอย่าเจ็บย่าจนขอให้เทวดาฮักแพงทั้งหมดครอบครัวอาจารย์พระ บุญเด้อทางบุญน้ำขอให้ดีมีแห้งขอให้บุญไปใส่มาใส่กับมีคนหักคนแพงขอให้บบุญไปใส่มาใส่ให้หลอดปลอดภัยทั้งหมดครอบครัวบบุญขอให้เทวดาหักแพงอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ลำให้รวยขอให้มีความสุขสุขกายสบายใจเด้อขอให้เทวดาหักแพงทั้งหมดครอบครัวบุญเด้อสาธุขอบใจหลายด้วย เอาสายมิแต่ร์ุนจิโทรหาซ่างอกีกท,ท,ท่านึงคนมาเงินการใตนตะ่อเนาะรา่างมาแล้วเดินไฟเขาแสส้างก้องก่องเตอร์ไฟน่ะก็จะเขาเพื่อน้องซ้อนพนันมือื่นเอ,อาฟาฝนมาตกได้เอาฝนตกคนก็นเห็นเบียกบ่ได้ดไฟฝ่าอย่างมัน็อด,ดอืมจ้ะ าาหาซาวนไปเรืองน้องซ้อนก่อนได้เสร็ได้โทรหาซาไปขอ,าาขอบใจหลายเดินเดินเดินกินข้าวก่อนกินแล้วบ,บนกินมาแหละขอบใจหลายเด้อเออเพ่บงดูเพิงเต่าซาสีน้องเหรอเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเหรอการมาหาน้องอ่อนกะได้เห็นน้องอ่อนบอกว่าคนเด็ดรดไฟไปแล้วตั้งแต่ชิดมือขึ้นหลังเนาะตัวน้องคนกะบบอไว้ในการเสียค่าไฟประสาทเนาะ เกินหนึ่งสามแสนพี่น้องเลยโอเเ้โหเพ่งกุญแจมาบุญเอกเนาะ่เอากระบอกเป็นยังพี่น้องเลยพอดีแหละเนาะทางผ่าจานคือยู่ทางฝั่งไทยเนาะอ่าจารย์พไพบนะุญพี่น้องเลยคนก่สดสวยทางด้านการไฟฟ้าเนาะสองแสงความสว่างให้กับครอบครัวน้องสอนและน้องอ,อ่อนเนาะขอให้ทางผอ,อาจารย์ไพบุญเนานะอผลบุญที่ทางพระอ,อาจารย์ได้เหตุม,มาขอให้กับคืนหาทางครอบครัวอ่าหรือว่าทาง ตัวพระอาจารย์เองเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจริญในศีลธรรมสาธุเด้อพระอาจารย์เด้อเนาะขอบคุณขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายเนาะขอบคุณหลายเด้อเนาะอ่ะเดี๋ยวไปหาทางน้องซอนก่อนเนาะไปพี่นางเลยถ้าเดินไฟมากกันนี่ยนะพี่น้งองเนาะสายไฟกับน,น็อตอ่ามีเสาเนาะอาจจะเป็นเสาอ่าไม้แก่นเพื่อน้องซอนนั่นแหละพี่นางมา,มา,มาไม่แล้วก็ไมา ตัง้งเสาอยู่ในเสาหนึ่งเป็นปน้องเลยเนาะจากสองเสาสามเสาเลยไปโอเคเป็นปน้องเลเนาะเดี๋ยวไปเบิร์นกันอ่ะเป็นปน้องเลยเนาะจะไปถามทาง,น,ง,งานังก้อนเนาะเื่อไพ่ยอดแล้วว่าเพื่อนไปปดไพ่ออกเลยปดออกได้สิบมื่นเลย <c oughs> กํลาลังว่ายิงถาม่าเรื่องไฟนองคนเราหน้องคนปดไฟเรียบร้อยเลยสิบมื่นที่ผ่านมาเราใส่เอา้าปดวะน้องคนว่า เบาไวเสียขาไฟเดือนหนึ่งสามแสนวราสั่นวัดทุ่งแหง้งเพื่อนมาบุญหนึ่งได้เพื่อนมาบุญเสียไปเมื่อก,กี้แมวนิ้วลงไปเสียนี่มิแตะแสนเก่าสิบเจ็ดพันเนาะลายสองแสนีรือน้องจะนี่น้องเพิ่นก,ก็เลยเบาไวเลยขอปลดเนาะเป็น,น,นยังก็เลยน,นี่แหละสิมาให้สร้างคนต่อ,ขอเขาแค่นน้องอ่อนเลยเนาะตังต้งจากเดินไฟนึืยังจะแล้วก็จะให้สร้างคนไลรขาต่อ,อคนเลยขขเรจะเอขาขาแห้งเท่าไรเนาะขาเมือเท่าไร ยังเรื่องจังติดต่อกันอีกคนหนึ่งเนาะทางสร้างเดินไฟภายในเอื้อนเนาะส่วนสร้างไฟภายนอกเดินกับเพื่อนจากหงอแป้งนี่เพื่อนันอื่นถ้าฝนมาตก๊ะก่เนาะถ้าฝนตกไปเฮ็ดเม่อไรคิเก่าเนาะหาสิประมาณนี้แหละเนาะเจียงพีเจีงนอกเจีงป่าเจีงลุงเนาะสบายดีสบายดีเนาะแพ้ซาพิน้องเลยเนาะขออนุญาตจบคลิปลาพีและน้องเพียงชนิดก่อนคลิปมีกามาเจียงพีเจีงน้องเรื่องไฟพี่น้องเลยเนาะ แต่กรทัง่งรังซ้อนก็นได้ส่งกำลังแรงใจนะครับให้พ่่อแมพี่น้องป่าลุงคนไทยปบคมสุขสุขคนนะจงมีความปลอดภัยทุกๆคนพี่น้องเลยเนาะระมัดระวังในการเดินทางใส่ชีวิตในช่วงนี้พี่น้องเราไต่เฮากันเดอน้อเนาะระมัดระวังเนาะลูกปืนเริ่มเพ่นพ่านเข้าขมาแลว้วบริษัทเนาะขอตัวเจริญเดีย๋ยพี่น้องเนาะพระช่ยพี่น้องนะคนไทยทุกคนกันปลอดภัยประสามสุขสุกคนเด้อส่งกำลังแร่งใจประสามสุขสุกคน จงมีความปลอดภัยบัตรสุขสุขคนเนาะขาให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนะาะทั้งหน่วยงานทหารไทยเป็นองเางรเนาะเขาให้ตลอดปลอดภัยบัตรสุขสุขคนเป็นองเางรเนาะ